คำว่าฉะเชิงเทราเพี้ยนมาจากคำเขมรว่าชะทึงเซาแปลว่าแม่น้ำลึกหรือคลองลึกชะทึงแปลว่าแม่น้ำหรือคลองส่วนเซาแปลว่าลึก พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวณ จังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ทรงเปิดเดินรถไฟสายตะวันออกที่สนามสเตชันรถไฟหรือหัวลำโพงแล้วเสด็จพระราชดำเนินรถไฟจากกรุงเทพมหานครถึงฉะเชิงเทรา ภาพสถานีรถไฟฉะเชิงเทราในอดีตถ่ายเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ภาพสถานีรถไฟฉะเชิงเทราถ่ายเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ปัจจุบันคือ สถานีรถไฟชุมทางฉะเชิงเทรา ภาพนี้หญิงสาวทั้งสามถ่ายรูปคู่กับหัวรถไฟที่กำลังแล่นเข้าสถานีที่สถานีรถไฟแปดริ้วหรือตลาดบ่อบัวปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า ภาพสถานีรถไฟแปดริ้วหลังตลาดบ่อบัวสมัยรัชกาลที่หกจะเห็นตู้รถไฟอยู่ด้านซ้ายของภาพ ภาพสถานีรถไฟแปดริ้วอยู่หลังตลาดบ่อบัวถ่ายเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ ภาพปัจจุบัน ภาพอาคารมณฑลปราจีนบุรีหรือเทศบาลหลังเก่า ป้ายใช้ชื่อว่าสำนักงานเทศบาลฉะเชิงเทรา ปัจจุบันเปิดใช้เป็นอาคารสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์จังหวัดฉะเชิงเทรา ภาพหอนาฬิกาเก่าด้านที่ติดริมแม่น้ำบางปะกง ภาพที่ว่าการอำเภอบางน้ำเปรี้ยวอาคารติดกันคือที่ทำการไปรษณีย์ถ่ายเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ภาพตลาดริมน้ำ อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราถ่ายเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ภาพโรงเรียนวัดริมแม่น้ำบางปะกง ในอำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา ใช้ศาลาวัดเป็นห้องเรียน ถ่ายเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ลานนวดข้าว บ้านเรือนของเกษตรกรในฝั่งตะวันตกของคลองบางขนาก ตำบลบางขนาก อำเภอบางน้ำเปรี้ยว ถ่ายเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม บริเวณท่าน้ำ วัดบางเกลือ อำเภอบางปะกง ถ่ายเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ภาพโรงเรียนวัดท่าเกวียน ไสอุทิศ เป็นอาคารไม้สักถ่ายเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ ร้อยแปดสิบหก ภาพโรงเรียนฝึกหัดครูฉะเชิงเทราถ่ายเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ภาพโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ถ่ายเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด ภาพโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ อำเภอสนามชัยเขต ถ่ายเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ภาพนักเรียนนั่งในเรือของโรงเรียนทวิวิทยาคุณ ในวันลอยกระทง ถ่ายเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ ภาพแท่นประหารในบริเวณวัดปิตุลาธิราชรังสฤษฎิ์หรือวัดเมือง ถ่ายเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ภาพการรำหน้าศพก่อนทำพิธีเผา บริเวณสนามวัดท่าเกวียน ภาพชาวบ้านกำลังนั่งบนสนามหญ้า ด้านหลังคือโบสถ์เก่า วัดท่าเกวียน ภาพเชิงตะกอนสำหรับเผาศพกลางสนาม วัดท่าเกวียน ภาพการแต่งกายของหญิงสาวในอดีตที่มาทำบุญที่วัดท่าเกวียน ตลาดท่าเกวียน ภาพชาวบ้าน บริเวณคลองท่าลาด อำเภอพนมสารคาม ภาพคลองเจ๊กล้ม หรือคลองบ้านใหม่ ถ่ายเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ภาพขบวนกองดุริยางค์ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาฉะเชิงเทรา ภาพขบวนแห่นาคทางเรือ ฝั่งตรงข้ามวัดแหลมใต้ ภาพขบวนแห่นาค วัดเทพนิมิตร ถ่ายเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ภาพค่ายลูกเสืออาสาเขาหินซ้อน ถ่ายเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า ภาพชาวบ้านรอคอยน้ำจากจังหวัดที่มาแจกในฤดูแล้ง บริเวณถนนพาณิชย์ ภาพขบวนหน่วยรถแพทย์เคลื่อนที่ พอสว อำเภอสนามชัยเขต ถ่ายเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก ภาพขบวนแห่นาคผ่านตลาดโสธร ถ่ายเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ ภาพงานนมัสการหลวงพ่อพุทธโสธร ถ่ายเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม ภาพขบวนแห่หลวงพ่อพุทธโสธร ถ่ายเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ภาพชาวต่างชาติแวะพักขณะเดินทางที่ร้านทัศนี อำเภอพนมสารคาม ถ่ายเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด